รอไอตี้พรุ่งนี้
ฮัลโหลจ้า สวัสดีจ้า
น้ำจิ้มทำได้ด้วย
มื้อนี้ยายน้องสิมาเล่าประสบการณ์
น้ำจิ้มทำได้ด้วยเพิ่งรู้
การเจ็บป่วยเนาะพี่น้องเห็นแน่พี่น้องเห็นปากยายน้องเบี้ยวไปข้างหนึ่ง
เน็ตกาก เน็ตกากเน็ตกากเน็ตกาก
มัน มันเกิดขึ้นโดยที่ยายน้องบ่คาดคิด
เน็ตโคตรกาก
ไปหาหมอมาแล้วพี่น้อง หมอ
อ่อนยากอยู่
หมอบอกว่า หมอออกใบรับรองแพทย์
วิ่งอ้อมจะหา
มาให้โรงพยาบาลเกษมราษฎร์เด้อ เขาเขียนว่า
ไปเลยไปเลย
ปรากฏว่าเส้นประสาท
ใช่
หน้า
ความรู้สึก
เส้นประสาทใบหน้าอักเสบ เป็นโรคภาษาอังกฤษเพิ่นเขียนว่าเบล เบลเพซี่ว่าซั่น
มันก็วงสองนะเว้ย
ตอนแรกยายน้องก็ตกใจ
วงสองแต่แม่ง
ยายน้องนอนน้อย
วงโคตรกระ
ขับรถแล้วนอนพักผ่อนน้อย แล้วยายน้องอ่ะ เป็น เป็นโรคโลหิต ความดันโลหิตสูง แล้วทีนี้
เขาว่าบนเขา
ตื่นเช้าขึ้นมา มันเริ่มแรกก่อนมันสิเป็นอ่ะ ยายน้องเจ็บอยู่ข้าง ข้างหลังใบหู ข้าง ข้างเนี้ยพี่น้อง เจ็บ เจ็บ มันบ่ได้ปวด คือเขาปวดหัวเด้มันเจ็บ
เอ้ยเขาไปเก็บไอ้ก่อน
เนี่ย การนอนน้อย
ทำไมอ่ะ
พักผ่อนบ่เพียงพอ ไปหาหมอ หมอบอกว่า
ยิบไปไหน
อ่า เส้นประสาทคู่ที่ห้า
ยิบหายตัว
อักเสบ
ไอ้ที่คอยไอ้เรา
ทำให้ มัน มันเป็นเส้นประสาทที่ควบคุมใบหน้า
โอ้โห โคตรเกลือ
หมอว่าจั่งซี้นะ มันบ่เกี่ยวกับเป็นเส้นโลหิต
อุ้ยมีคน บนป้อมอ่ะ
ในสมอง หมอว่าถ้า ถ้าเป็นเส้นโลหิตในสมองตีบหรือแตก
เดี๋ยวเขาล่อให้ไอ้ตี้ล่อให้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้เอาของมันไว้เลย
สิเฮ็ดให้เราชาบ่มีความรู้สึก
เอาของมันไว้เดี๋ยวล่อให้
แต่ทีเนี้ยยายน้องเจ็บ เจ็บตรงเนี้ย เจ็บหลาย เจ็บแต่ว่าแขนขายายน้องก็ปกติ
ไอ้ตี้
บ่มีการอ่อนแรง
เดี๋ยวล่อให้ไอ้ตี้ไม่ยิง
แต่ทีนี้ไปหาหมอ
ไล่
หมอก็บอกว่ารักษาหาย
สมอเล่
แต่ว่า ต้องใช้เวลา แต่เห็นหมอว่าเมื่อคืนนี้นะ หมอเบิ่งอาการแล้วหมอว่าประมาณสิบห้าวัน
เข้าโกดังได้ไหม
อ้าวผมให้เต็มที่สามสิบวันนะซัน อืม แต่ก็กินยา
เขาว่าเขาดีกว่า
กินยาพี่น้อง ยายน้องก็ใจบ่ดีเมื่อคืนนี้ยายน้องก็ไปโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แปดริ้วเลย
อุ้ยตั้งไอ้วอลใกล้เกิน ตั้งไอ้วอลหน่อยตั้งไอ้วอลหน่อย รีบตั้งไอ้วอลไป
เมื่อวานนี้ยายน้องเจ็บหลาย
ตั้งไปใกล้
เมื่อวานกับเมื่อคืนน่ะยายน้องเจ็บหลาย
ตั้งไปประมาณถนนอะถนนถนน ตั้งใกล้ถนน
แต่ทีนี้พอมา
อุ้ยหลังเข้า
เมื่อคืนนี้มากินยาเพิ่มไปเม็ดหนึ่ง กินยาของโรงพยาบาลนี่ไปเม็ดหนึ่ง
ได้ชุบได้ชุบได้
แล้วมื้อเนี้ยกินไปยาอันนี้แก้อันนี้
ไอตี้มาได้ไอตี้ไม่เป็นไรไป
อีก สองเวลา เนี่ยยายน้องดีขึ้นหน้า เมื่อวานนี้หน้ายายน้องบวม
ไอตี้มันตาม มันไปทางนั้นเอ้ยมันไม่ไปละมันอยู่หลังไอวอแดงละมันมาแล้วมันไป
บวมวิดหมดเลยอ่ะมันเจ็บ มันเจ็บอยู่ตรงเนี้ยพี่น้องแต่มื้อเนี้ยกินยาเข้าไป
มั่วแล้วมั่วแล้ว
มันดีขึ้น
วิ่งเข้าวอแทน
มันบ่เจ็บละ มัน
ไอตี้สู้
มันแข็ง
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องสนใจมันวิ่งไปเลย
เนี่ยตรงหลังใบหูเฮาเนี่ยมันแข็ง
ยาวแล้วพี่ยาวยาว
นี่แหละโรคที่โรคใหม่ เส้นประสาทกล้ามเนื้ออักเสบ
บอลใหญ่เยอะ
เส้นประสาทที่มันคุมกล้ามเนื้อเราใบหน้าเราเนี่ยพี่น้องอืม
ชุบได้สองคนเลยปะ
เพิ่นว่ามันอักเสบ แต่ว่ารักษาหาย
ถือว่าดี
นี่แหละพี่น้อง จักสิได้ไปกลับไปขับรถหรือว่าบ่ได้กลับบ่จักเด้อยายน้องย้าน
เอ้ยเขาไปเขื่อน แต่แม่งมีตัวนั่น จะไป
ยายน้องย้านเป็นอย่างอื่นแล้วตอนเนี้ย
ไอ้ที่บนเขามีบนเขามีบนเขามี
แต่ว่าก็ก็ต้องลองรักษานี่แหละ
บนเขามี บนเขาหน้าเขาบนเขาหน้าเขา
เดี๋ยวยายน้องก็ สิมา เนี่ยไอ้เล่าว่าอาการให้ฟังเนาะ อันนี้มือ
ปืนไม่มีจริง
เป็นเมื่อวานนี่เป็นหลาย เมื่อวานกับเมื่อคืนนี่เป็นหลาย
อีฟ โอ้ไม่ตาย
มื้อนี้เท่ากับมื้อที่สองน้อยๆเนาะ
ยิบไปเขื่อนไปเขื่อนไปเขื่อน
มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง เมื่อวานนี้หน้าบวม
บอกแล้วพี่ไปเขื่อน
หน้าบวมแดงหมดเลย แล้วก็เจ็บ เจ็บอยู่หลังใบหูข้างนี่แหละ
ไอ้เขารู้แล้วแอบ
ข้างซ้ายเฮานี่แหละพี่น้อง
แอบตรงนี้ได้
เนี่ยเฮ็ดให้ยายน้องเนี่ยปากเบี้ยวไปเลยเห็นไหมเนี่ย จากการพักผ่อนบ่เพียงพอเนาะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันโง่มันโง่มันโง่
มันก็นอน มันก็บ่ได้อดนอนถึงขนาดนั้นหรอกพี่น้อง แต่หมอเขาบอกว่ามันเกิดจากไวรัสชนิดหนึ่งว่าซั่น
โยนระเบิดออกมา
เนี่ย
ไม่รู้อะไม่รู้
เป็นโรคอันเนี้ยมันเกิดจากไวรัสชนิดหนึ่ง
ว่ายน้ำเล่นเลย
ที่ไปทำให้
เฮ้ยมันเห็นตัวนึง
เส้นประสาทกล้ามเนื้อใบหน้าเราอักเสบ เออ หมอว่าจั่งซี้เด้พี่น้อง
มันมีปืนด้วย
เนี่ย สมัยก่อนมันก็มันเป็นโรคไวรัสมันก็สิบ่คือคางทูมเฮาสมัยก่อนนั้นบ่พี่น้องเนาะ
ไอ้มันมันตั้งกระสุนนี่เออ
แต่อันนี้เฮ็ดให้ปากยายน้องวิดเลยเนี่ย
ตาย
กินน้ำน้ำก็ไหลออกมา แต่ว่าขากรรไกรนี่ปกติพี่น้อง ขากรรไกรอย่างเนี้ยปกติ แต่ที่มันเบี้ยวไปคือนี่แหละกล้ามเนื้อใบหน้าเฮาแล้วก็เนี่ยมันเป็นมาตกมาเนี่ย แต่หมอว่าต้องกายภาพบำบัด
ตาย แม่งโดนเม็ดเดียวตายเลย
กายภาพบำบัดกับอ่าบางต้องใช้ เครื่องไฟฟ้าช็อตนะ เห็นหมอเว้านะ แต่ว่ามื้ออื่นนี่หมอ หมอสินัดอีกทีนึง
ยิ้ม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 
หมอนัดแต่แต่อันนี้ยายน้องก็ดีใจแล้วล่ะ มันดีขึ้น มันก็แค่หูอื้ออยู่ ตอนนี้หูอื้อ แต่ว่าแม่นหูอักเสบเด้อพี่น้อง หมอก็ตรวจละ มันเป็นนำปลายประสาท เนี่ยหลังใบหูเฮาเนี่ย ยายน้องเจ็บ
เอ้ยไอ้ยิบไปเก็บ airdrop airdrop ข้างหลังตรงน้ำอ่ะไอ้ยิบ
บริเวณหลังใบหูเนี่ยนะ นี่เนี่ย เนี่ยมันบวมแล้วมันอยู่ใต้หลังหู
มันมี airdrop อยู่ไอ้ยิบ เห็นปะ
แต่มื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาหูอื้อหมดเลยเด้
ไอ้ยิบไปเก็บ airdrop ยิบ
เพราะว่ามันยังบ่ได้กินยาอันนี้เพิ่นเนาะ
airdrop ตรงน้ำนะ airdrop ตรงน้ำ
ยาไอ้ไอ้เนี่ย
airdrop อยู่ในน้ำไอ้ยิบ airdrop อยู่ในน้ำ
ยากินแต่ยา อันนี้ยาต้านไวรัสซั่นนี่เขาเขียนว่ายาต้านไวรัส
เออเห็น
อันนี้ยาแก้อักเสบ แล้วที่สำคัญเวลานอนน่ะตาเราปิดบ่สนิท
ฟังโค้ดฟังโค้ดฟังโค้ด
เราต้องหยอดด้วยน้ำตาเทียมอีกพี่น้อง
แต่ตอนเนี้ยตอนนี้มาแล้วตาหลับสนิทแล้ว
เอ้ยตรงนี้แอบได้ไอ้ตรงนี้แอบได้ตรงนี้แอบได้
หลับสนิทไหม
หลังไม้ไปแอบ
หลับสนิทเพราะหนูไป
เออ
ไปแอบข้างในไม้แอบข้างในไม้
ชะโงกดูเริ่ม
ใช่
เออ
มาแอบดูแล้วใช่ไหมเออ
แอบดู
แต่ว่า เมื่อวานเนี่ยตาแทบ
ว่ายน้ำติด นะว่ายน้ำติด
มัวหมดนะพี่น้อง ตามัวหมด
โคตรเนียนอ่ะ
ตามองบ่เห็นมัวหมดแต่มื้อนี้ดีขึ้น แต่มื้ออื่นนี่หมอนัดลองเบิ่งว่าหมอเขาสิว่า
ไอ้ยิ้มขึ้นไปตรง airdrop ได้ ไม่ไม่ได้ไม่เห็น
ที่ว่าแบบใดเนาะเดี๋ยวสิมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
ไม่ได้ไม่ได้
โควิดกะยานนะพี่น้องยังมา เป็นแบบนี้อีกอะยายน้องก็ไปขับรถตามปกตินั่นแหละแต่หมอว่า
ว่ายเอานอกวง เออว่ายอย่างนี้แหละใช่ว่ายอย่างนี้แหละ
ไวรัสตัวเนี้ยมันเข้าทางประมาณลมหายใจ
ว่ายเรื่อยๆเลยว่ายเรื่อยๆเหลือตีนึงได้ไงวะ
ระบบระบบอะไรนะน้อย ระบบ
ระบบทางเดินการหายใจอ่ะ
ระบบทางเดินหายใจเนาะ
เออใช่
รับสารตะกั่วรับอะไรพวกนี้มา
หมอว่า อืมเขาว่ารับสารตะกั่วรับอย่างเป็น
เออไปเลย
มันเข้าทางระบบทางเดินหายใจด้วยพี่น้อง
ไอ้ยิ้มแม่งวิ่งบนน้ำด้วยเอ้ยเก็บ
หมอว่าเนี่ย
airdrop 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 ยิบไปเลยไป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 
แต่ที่นี่ว่ายายน้องก็ระวังนะขนาดใส่
ไม่มันมีมันมีคนอยู่เผื่อได้ใช้อะยิบ
แมสใส่อย่างตลอดเวลาเนี่ยบางทีไวรัสมันยังเข้าไปนั่นแหละและร่างกาย
ไปเลย
เหมือนพวก
นั่นแหละมัน
เราได้
เริมนั่นแหละเกิดจากการพักผ่อนด้วย
ต้องเข้าวงยิบ มันต้องไป
เกิดจากการพักผ่อนไม่พอแล้วก็เหมือนเริมเหรอที่หมอบอกเนาะ
มันต้องไปข้างหลัง airdrop
คล้ายๆอ่ะลักษณะ
ไม่เห็น
อืม
นั้น
หรอกมันโง่มันโง่มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันโง่
คล้ายๆลักษณะนั้นแหละพี่น้อง ก็ดูแลตัวเอง
พอเราพักผ่อนน้อยปุ๊บ
หลัง airdrop ไปหลัง airdrop ยิบไปแอบหลัง airdrop
พวกไวรัสมันก็จะมา
เออ ถ้าร่างกายเราอ่อนแอเนี่ยไวรัสมันโจมตีเราเลยหมอว่าเด้
ไม่ได้หรอกเก้าเก้าแล้ว ข้างบนก็ไม่มีตัว นั่นแหละยิบสวย
จักถ้าจักสิได้กลับไปขับรถหรือว่าจังดีบ่จักแหละเนี่ยก็
เห็นป่ะเพื่อน
เดี๋ยวรักษาตัวก่อนแต่ว่ามัน
ไม่เห็นเหมือนกันไหม
มันก็บ่ได้ปวดหัวคือเราเป็นโรคเส้นเลือดในสมองดอกพี่น้อง
นั่นแหละยิบ
มันเจ็บอยู่หลังใบหูแต่ถ้าปวดหัวแล้วปากเบี้ยวขนาดนี้ยายน้องอยู่บ่ได้แล้ว
โอ้โหโคตรโหด
หมอว่า ถ้าเป็นเส้นเลือดในสมองอ่ะมันจะชา
ไอ้ยิบไอ้ยิบไอ้ยิบ
จะไม่มีความรู้สึกจะชาแขนขาจะอ่อนแรงว่าซั่น
กาก้า
โคตรเนียนอ่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยเรายังเจ็บอยู่ หมอเห็นหมอเขาก็ว่าว่าเป็นโรคอันนี้แหละโรคเวลเพซี่
โคตรเนียนอ่ะเมื่อกี้
การ ประสาทกล้ามเนื้ออักเสบนี่แหละล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นเขาเห็นค่อยนะตอนแรกค่อยก็ตกใจเนาะ
บวกบวก
ยานเป็นอย่างอื่น เดี๋ยวสิอื่นไปหาหมอแล้วสิมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันสิเซาบ่ แต่หมอว่าเซาแหละแต่ยายน้องก็โอ้ ตกใจหลาย
อาศัยเวลาหน่อย
ไม่ใช่
อืมหมอว่าหายซั่น
ราชา
เมื่อวานนี้หน้าตาบวมไม่ได้พี่น้องอันนี้ยังยังเซาได้นี่
เปิดเกมเขาอยู่
แต่ว่าหมอว่า
มีไม่มี
มันก็รู้สึกแถวนี้รู้สึกอยู่นี่ ใบหน้าใบหยังนี่เรารู้สึกแต่ว่ามัน อักเสบแล้วมันควบคุม
ไอ้ ไอ้ไอ้ยี่แม่งจะขึ้นแดนแล้ว
เส้นประสาทมันเส้นประสาทมันควบคุมพิษ
ขึ้นแดน
แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ดูแลตัวเองเด้อ
ไอ้ยี่แม่งให้
โควิดอีหยังแด่ต่ออีหยังแด่นี้ยายน้องก็ยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนเลย
ใช่ใช่ใช่มันขึ้นแดนแล้ว
คันไปฉีดวัคซีนนี่สิบ่เป็นอัมพฤกษ์เหรอ <laughs> สิบ่เป็นอัมพาตเหรอขนาดแค่นี้ยังแค่นี้อ่ะพี่น้องเอ้ยยายน้องนี่ จักสิว่าจังได๋ล่ะ
เห็น
เนี่ยขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามยายน้องครัวหลังเขา ก็บ่ได้มีเวลาเฮ็ดคลิปเลยมัวแต่เจ็บป่วยอยู่ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชม